ลูก
นี่ซิมคอมอ่ะ
อ่ะ นี่คลิปพี่นะ
เฮ้ยคลิปเลยเหรอ
อ่ะ
มันเป็นอย่างนี้
มาน่าเกลียด
ไอ้สองพันกว่าเขาดูเวอร์ชันไหม
คุยกับมันดิ วิวีวูลาลาวิวีวูลาลา
อ๋อ
วิวีวูลาลาวิวีวูลาลา
นะดีใจ
ใช่ครับสองพันกว่าเป็นเวอร์ชัน
ดีใจละ
อืม
ศูนย์ศูนย์สี่ตอนนั้นแพงสุด
เออดีใจดีใจชอบชอบ
ตา
แล้วผมเปลี่ยนอีกก็สองพันสอง
ตาเยิ้มเชียว
สองพันสี่แต่
อืม
วิวีวูลาลา
ขึ้นอยู่กับว่าช่างเขารู้ไหม
วิวีวูลาลาวิวีวูลาลา
ของผมทำไมถึงคิดเป็นราคานี้เพราะส่วนใหญ่ในสัตหีบจะ
วิวีวูลาลา
อ่ะ
เป็นเวอร์ชันถูก เราก็ตีไปเลย พันแปดไอ้สองพันกว่าส่วนมากจะเป็นชิ้นนอก
มันร้องร้องต่อไปเนาะ
อืม
ชิ้นนอก
อืม
แต่น้อยที่จะเจอส่วนมากช่างมันก็ตีแพงไว้ก่อน
โคโค่
แต่ทำไมผมถึงเปลี่ยนได้ถึงเป็นเวอร์ชันศูนย์สี่อาร์ผมก็สามารถใส่จอศูนย์สองได้เพราะผมมีโปรแกรมทำให้มันใส่จอศูนย์สองได้
เอ๊ะ อะไรเงี้ย
วิวีวูลาลา
เพราะมันจะมีเฉพาะพวกไปอบรมอบรมเกี่ยวกับโทรศัพท์ก็จะได้มาแต่ถ้าพวกเป็นช่างทั่วไปไม่มีการศึกษาเพิ่มเติมมันก็ตายอยู่แค่นั้นนะครับ
วิวีวูลาลา วิวีวูลาลา วิวีวูลาลา
ตายอยู่แค่ที่เขาทำของผมมันต่อยอดได้เยอะ
ดีใจดีใจ
ทำเครื่องส่งศูนย์ก็บ่อย
อืม
รุ่นใหญ่
มันค่าที่ด้วยค่าที่ของผมมัน